แม่มดออนไลน์ ธุรกิจยุคใหม่ สร้างปรากฏการณ์ธุรกิจแห่งโลกยุคออนไลน์ โดยการนำของครูหนิงจารุวรรณทองคำและบอสวัฒนาศรีสุข จากจุดเริ่มต้นการขายออนไลน์ที่นับจากศูนย์ ที่มีพลังแห่งการสร้างแรงบันดาลใจและความฝันที่ยิ่งใหญ่ ก่อเกิดสู่พลังเครือข่ายทีม จนเป็นแม่มดออนไลน์กรุ๊ปที่สร้างผู้นำสร้างระบบ สร้างวัฒนธรรม และสร้างสินค้าคุณภาพ เพื่อเป็นต้นแบบในการทำธุรกิจที่ยั่งยืน พัฒนาคุณภาพชีวิต สร้างตัวตนสู่นักธุรกิจแห่งโลกออนไลน์ จากจุดเริ่มต้นเพียง1ปี พวกเราสามารถสร้างยอดขายมากกว่า 100 ล้านบาท จึงเป็นสิ่งที่พิสูจน์แล้วว่า แผนการตลาดของเราสามารถตอบโจทย์การทำธุรกิจยุคใหม่ ที่ต้องการความรวดเร็ว ยั่งยืน และทันสมัย แม่มดออนไลน์ประเทศไทย สร้างปรากฏการณ์การตลาดแบบใหม่ ที่ใครๆก็วิ่งตาม ทั้งเรื่องสินค้า การไลฟ์สด งานอีเวนต์ แอปพลิเคชัน เพราะเราคือที่หนึ่งในโลกออนไลน์ สินค้าคุณภาพของเราเป็นสินค้าที่ช่วยเหลือสุขภาพผู้คนมากมาย มีกระแสตอบรับเป็นอันดับหนึ่ง ทั้งในเรื่องยอดขายและผลลัพธ์ โดยผลิตภัณฑ์ของเราผลิตจากโรงงานมาตรฐานการผลิตระดับประเทศทำให้เกิดกระแสการบอกต่อในเรื่องคุณภาพของสินค้า ผลลัพธ์ที่ชัดเจน มีการกลับมาซื้อซ้ำมากที่สุดทำให้ผู้คนที่มองเห็นโอกาส ต้องการเข้าร่วมธุรกิจกับเรา และเราจะเริ่มไปด้วยกันอย่างยั่งยืน แผนงานด้านธุรกิจของเรา เราส่งสินค้าไปทั่วโลก ขยายแผนธุรกิจในกลุ่มอาเซียน เริ่มต้นที่กัมพูชา ขยายสู่สปป.ลาว เวียดนาม ตะวันออกกลาง ยุโรป และอเมริกา เราเพิ่มสินค้าชนิดต่างๆ ที่มีความต้องการในตลาด ขยายสายงานในด้านสปาและความงามที่เป็นความต้องการของตลาดเป็นอย่างยิ่ง เพื่อตอบสนองในเรื่องสินค้าและบริการ และเป้าหมายที่สำคัญที่สุดของเรา คือการมุ่งสู่ระดับนานาชาติ แม่มดออนไลน์ ฉีกทุกกฎบนโลกออนไลน์
ช่วยเชิญและเดินต่อไป เป็นที่หนึ่งในโลกออนไลน์